ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz มาอยู่ที่งานเกษตรกำแพงแสนนะครับ มาทุกปีจริงๆนะฮะสำหรับงานนี้และวันนี้ผมมารีวิวพรีวิวรถแทรกเตอร์จีนยี่ห้อไงดีกว่า ว่ามันเป็นอะไรแบบไหนยังไงนะครับเนี่ยและนี่ข้างหลังของผมคือรถ ห้าสิบ แรงนะครับทุกคนแต่ราคาแม่งแบบโคตรนี่เลยอะดูราคาดิ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ตัวรถพร้อมใบดันนะทุกคน โคตรถูกอะดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แสนสามหมื่นหกพันบาท ห้าร้อย บาทด้วย ไม่มีงวดย่อยนะครับภายในหกเดือนนะครับ ผ่อนอยู่นี่เลยฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าราคาปี๊ดปาดมากนะครับ แต่ว่าอันที่เจ๋งอีกอันหนึ่งก็คือนะครับ นี่เลยอยู่ติดกับบูธคูโบต้าด้วย ที่เจ๋งที่สุดคือ เก้าสิบ แรงม้าทุกคน ตู้แอร์ เก้าสิบ แรงม้า ตู้แอร์ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดาวน์ สองแสนสามหมื่น โอ้โห ตัวรถอย่างเดียวนะ แปดเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตู้แอร์ทุกคนดูไม่ ราคามันเร้าจริงๆนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับผมจะมาพรีวิวในรุ่นของคันนี้ดีกว่านะครับ ในรุ่นของตู้แอร์ เก้าสิบ แรงของว่ามันมีอะไรแบบไหนบ้าง เดี๋ยวมาเดินรอบรถกับผมกันดีกว่านะฮะเขาให้ขับอยู่เขาอนุญาตให้ขับอยู่ เดี๋ยวผมจะมาลองนิดๆหน่อยๆดูแล้วกันนะครับ มาดูกันดีกว่า ซี เอฟ อี นะครับ เก้าศูนย์สี่ ขนาด เก้าสิบ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ เอามาไล่รอบคันกันดีกว่า ผมอ่านแคตตาล็อกก่อน เขาไม่ได้บอกว่าแรงบิดหรือว่า ซี ซี มันปริมาตรเท่าไหร่นะครับ แต่เรามาดูก่อนว่า เครื่องยนต์มันมีอะไรกันบ้างนะครับ ฮึบ นะ เจ็ดเค โหดว่ะ เครื่องยนต์เขามีอินเตอร์ด้วยทุกคน อินเตอร์คูลเลอร์ เฮ้ย อินเตอร์แบบนี้ผมชอบนะ อินเตอร์แบบเหลี่ยมๆดีครับคน แต่งสวยนะอินเตอร์เนี่ย แล้วก็เหล็กเข็มขัดรัดแบบอย่างดีเลยนะ ไม่ใช่อย่างธรรมดานะ ปกติอันนั้นเข็มขัดรัดแบบบ้านๆธรรมดาธรรมดาเลย แต่อันนี้มันเข็มเข็มขัดรัดแบบรัดอย่างดีอะ มีเครื่องยนต์ เอ้ย มีอินเตอร์แล้วใช่ไหม ก็ต้องมีเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ เก้าสิบ แรงเทอร์โบ เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีซีซีบอกป่ะ นี่ทุกคนดูเพจมานะ เป็นรถจีนนะครับ แต่ว่าตอนนี้รถจีนแม่งมาโคตรโหดอะ กระแสโคตรดีอะ ตอนนี้รถจีนครับ ดูแล้วเครื่องยนต์ครับ มีปั๊มไฮดรอลิกสองท่อนนะครับ มีท่อนหน้านะ แล้วก็ท่อนหลังนะครับ ก็ ไล่ดูเนี่ยกรองไฮดรอลิก ระบบไฮดรอลิกเข้าอยู่สองท่อนนะ ท่อนหน้าท่อนหลัง โอเคแรงดันปล่อยออกอันนี้แรงดัน ส่งไปไฮดรอลิกข้างหลัง อันนี้แรงดันส่งไปปั๊มไฮดรอลิกข้างหน้า อ๋อก็โอเคครับ สวยดีฮะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างเอ๊ะ common rail เหรอ common rail เหรออุ้ยจริงว่ะ เป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับทุกคนโอ้โห เปิดมาเพิ่งรู้ว่านี่คือเครื่องเก้าสิบแรงเป็น common rail ด้วยครับสำหรับนะครับมีกรองโซล่า สองตัวที่กรองเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงสองตัวนะครับ แล้วก็กรองเครื่องตรงนี้อันนี้ตัวแรกที่เข้าปั๊มนะครับอันนี้ปั๊มตัวแยก ตัวแยกนะครับอันนี้กรองเทียบอีกตัวหนึ่งก็เท่าที่ผมเดาน่าจะเป็นเครื่องยนต์ common rail นะทุกคนเพราะว่ามันออกนี่สองเส้นเองฮะปกติถ้าเป็น direct มันต้องออกสี่ต่อสี่ฮะ นี่สองเส้นนะครับเข้ามาสู่รางแล้วรางจ่ายเข้าไปยังหัวฉีด โอ้โห บ้าไปแล้วเดาตลอดอะบอยอะ มาดูครับกรองอากาศครับเป็นกรองอากาศแบบแห้งนะครับแล้วก็มีกรองอากาศหยาบเหมือนกรองแก้วนั่นแหละกรองหนักฝุ่นหยาบนะครับแล้วก็มีกรองแห้งนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นกรองสองชั้นไหมแต่ส่วนใหญ่ลักษณะนี้จะเป็นกรองสองชั้นนะครับ และจุดเด่นของเขาอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับนี่คือเซ็นเซอร์วัดฝุ่นนะครับถ้าอย่างเงี้ยมันบอกว่า service เมื่อตอนที่มันเป็นสีแดงอันนี้ตอนเป็นสีเขียวอยู่ก็ยังไม่ต้อง service แต่ถ้ามันเป็นสีแดงปุ๊บ ให้ service นะครับมันมีบอกค่า ตรงนี้ด้วยโอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย รถจีน ถังน้ำมันพลาสติกด้านข้างนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยผมเมื่อกี้ผมดูแล้วอันนี้คือหัวอัดจาระบีนะครับ ทุกคนคือจุดที่มันอัดยากเขาก็ ให้มา service ตรงนี้ เนี่ยให้มาอัด service ที่ตรงนี้เอาให้เป็นไอเดียที่ดีมากเลยอ่ะ จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามแม่งโคตรดีอ่ะด้านหลังครับเป็นเอกลักษณ์ของรถจีนอยู่แล้วคือกระบอกเนี้ยสามารถทั้งยกทั้งกดได้นะครับ ยกได้กดได้นะครับมาตรฐานตาไก่เป็น Cat สองถ้าผมดูแล้ว Cat สองนะครับ เอกลักษณ์ของรถจีนอีกอันหนึ่งคือเขาทำใหญ่ไว้ก่อนครับเน้นความใหญ่แข็งแรง นี่ <laughs> คือเอกลักษณ์ของจีนนะครับเน้นความใหญ่แล้วก็แข็งแรงครับ ดูเพลาข้างเนี่ย เหล็กแบบด้านๆเลยอะแต่ว่าดูแล้วน่าจะแข็งอะ อืม มาดูตัวนี้ต่อครับเขามี เอส ซี valve ให้เขามี Copper valve ให้เขามี เอ่อ spool valve ให้ <laughs> หลายชื่อเหลือเกินเขามี spool valve ให้สองจุดนะครับที่เป็นแบบฟรีตัวนี้จะเป็นตัวยกหางนะครับตอนนี้เป็นตัวยกหางหลังนะฮะตอนนี้เป็นฟรีฟรีปลั๊กให้เอาไปติดใบมีดด้านหน้าหรือว่าไปติดอุปกรณ์ตัวอื่นด้วยละกัน ตรงนี้ท่อนี้ก็น่าจะเป็นท่อระบายอ่า ท่อระบายของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ จบครับสำหรับ รถคันนี้นะครับในด้าน หลัง อ๋อมีตัววัดน้ำมันอยู่ตรงนี้ แต่นะจะมีลูกขีดแดงๆลอยอยู่ลูกลอยตัวนี้ก็น่าจะเป็นเออไอเดียเขาดีว่ะมีลูกลอยปกติแม่งไม่มีลูกลอยแล้วมันดูดูยาก เวลามันขาดให้ดูแต่น้ำมันนะบางทีน้ำมันมันใส่มันดูไม่รู้เรื่อง นี่มีลูกลอยให้นะครับเออดีเว้ย พี ที โอ มีสองเกียร์นะครับก็คือเกียร์ห้าร้อยสี่สิบแล้วก็เกียร์พันนั่นเองนะครับ อ่ะมีตัวลากแบบนี้ให้หนึ่งอัน ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ สปอตไลท์หลัง เป็น แอล อี ดี นะครับมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ มีบางคนซ้าย บางคนขวาแล้วก็บนหลังคาอีกสองดวงนะครับเดี๋ยวเราไปดูบนรถกันดีกว่า ถือโบชัวอยู่ใครสนใจติดต่อตามนี้นะครับก็ Facebook ฉางฟา อากีแมชชีนนะครับติดต่อได้ตามนี้เลยนะฮะไม่ต้องโทรหาผมนะ ผมไม่ได้ขายผมแค่มารีวิวให้ทุกคนดูเฉยๆที่เซอร์ไพรส์ผมที่สุดนะทุกคนก็คือเบาะ เบาะมันดีมากเลยอะเบาะโคตรดีอะเบาะดีมากอะ นี่เซอร์ไพรส์มากๆเลยเบาะสามารถปรับเนี่ยผมเดานะจากที่ผมดูตรงนี้นะด้วยสายตาเปล่าๆคือ มันสามารถปรับเอนหลังได้มีพนักพิงให้ผมว่าไอหมอนรองรองหัวเนี่ยสามารถยกขึ้นยกลงได้ ตรงนี้น่าจะเป็นโช้ค สปริงสามารถ ถ้าแม่ง ถ้าแม่งสไลด์หน้าหลังได้เนี่ยนึงจะเทพมากเลย ลองดูหน่อยดิโอเค ขึ้นไปกันดีกว่าทุกคน มาดูภายในห้องโดยสารนะโอ้กว้างนะ มีม่านบังแดดให้ เห็นไหม มีม่านบังแดดให้เก็บล่ะ โอ้นิ่มๆเฮ้ยมีซันรูฟด้วยทุกคน เปิดไงประเด็นอันนี้เป็นภาษาจีนด้วยดูไม่ออกว่ามันคืออะไร เรามาเริ่มจากชุดคอนโซลหน้า ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเรามาเปิดสวิตช์ดู ปึ๊บ ไม่ใช่ไมค์กวาดนะเป็นไมค์ธรรมดาครับ วัดค่าแบตเตอรี่ วัด แรงดันน้ำมันวัดซีซีแล้วก็น้ำมันนะครับแล้วชั่วโมง เป็น common rail ผมว่าน่าจะมี calibrate แหละแน่นอน อ่ะพวงมาลัยปรับได้นะครับทุกคน แต่อาจจะแข็งๆหนักๆหน่อย แล้วก็ล็อกคึบโอเค พวงมาลัยปรับได้ มีซันรูฟแต่ไม่รู้ว่าเปิดยังไง มาดูเกียร์กันดีกว่าสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองหน่อย เดี๋ยวผมขอลองหน่อยดีกว่า เหยียบคลัตช์ สตาร์ท โอ้ยเสียงโคตรนิ่มเสียงนิ่มแอร์เย็น มี ยู เอส บี ให้ด้วย มี ยู เอส บี ให้ด้วยทุกคน พี ที โอ สองเกียร์ที่บอกครับห้าร้อยสี่สิบกับพันนะครับสติกเกอร์หลุดไปแล้วหนึ่งที นะฮะเข้าเกียร์ตรงนี้เข้า โฟร์ wheel ตรงนี้ พี ที โอ ตรงนี้แล้วก็มีเบรกมือที่เหมือนรถยนต์นะครับ มีเบรกมือที่เหมือนรถยนต์นะฮะ อันนี้คันเร่งมือทุกคน นี่คันเร่งมือ แล้วก็ไม่มีละ อันนี้เป็นฟรีทุกอย่างฟรีอันนี้ก็คือเพราะผมเดาน่าเป็น low medium high นะฮะ low medium high อันนี้หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่เดินหน้าถอยหลังนะครับ front and reverse นะครับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์สิบสองเกียร์เดินหน้าแล้วก็สิบสองเกียร์ถอยหลัง เมื่อกี้คุยกับพี่เขาแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบคลัตช์ไฮดรอลิกคลัตช์หรือเปล่าถ้าอยากรู้ก็ต้องลองสิครับท่านผู้ชมใช่ไหม เราอยากรู้เราก็ต้องลองดิเกียร์อะไรไม่รู้ ผมเลื่อนมาช่องนี้แล้วก็มาเลื่อนเกียร์หนึ่งดีกว่า เพื่อความปลอดภัย แล้วก็มาตรงนี้ โอเค แล้วก็เตรียมเหยียบครับ โอเคตูดสุดเป็นเกียร์ช้า โอเคต้องเหยียบคลัตช์นะครับทุกคน คันนี้เป็นคลัตช์แห้งนะครับเป็นคลัตช์แห้ง ไม่ใช่คลัตช์แช่ในน้ำมันเป็นรถที่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ต้องหยุดรถนะครับแต่ว่าเข้าเกียร์ได้ง่ายสะดวกอยู่สิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังที่ปัดน้ำฝนมีด้านหน้าอย่างเดียวนะครับด้านหลังไม่มีนะฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับแบรนด์ดังบางแบรนด์ก็ไม่มีเช่นเดียวกันแต่ที่เจ๋งคือเขามีตรง นี้ให้ก็คือตัวม่านบังแดดให้นะครับ แล้วก็ปิดแบบเบาๆนะครับนี่ <laughs> อีกอันนึงทุกคน อันนี้พี่เขาบอกว่าเครื่องเสียง เครื่องเสียงอ่ะ ใช้เป็น ยู เอส บี นะครับเนี่ยใช้เป็น ยู เอส บี นะฮะเสียบ ยู เอส บี เครื่องเสียงมันแบบ เนียนไปกับคันอ่าเสา A เลยอ่ะ ซี เอฟ อี เก้าศูนย์สี่ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ฉางฟากีแมชชีนนะครับทุกคนก็สามารถไปติดต่อกันได้นะครับไม่ต้องโทรหาผมนะผมบอกก่อน <laughs> ไม่ต้องโทรหาผมแล้วไปถามผมว่าใช้ดีไม่ดีเพราะผมยังไม่ได้ลองผมลองแค่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคก็ได้ ก็ได้อยู่นะครับ แต่สิ่งที่มันโหดสุดๆก็คือเรื่องของราคานี่แหละที่มันขายกันเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่น อ่ะกว่าบาทแล้วได้ตู้แอร์แบบเนี้ยเย็นๆอ่ะแล้วได้รถเก้าสิบแรงอ่ะทุกคนมันจะโหดไปไหนวะเนี่ยรถจีนเนี่ยราคาแม่งถูกเกินนี่ครับต่างบาเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันบาทสนใจก็ไปติดต่อเอาเองนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเต้บอยด้วยเดี๋ยวยี่ห้อต่อไปรุ่นต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนนั้นก็รอติดตามชมในคลิปได้นะครับเออลืมบอกไปว่าเขาก็มีเครื่องพวกเครื่องสูบเดียวก็มีนะ เครื่องเครื่องต้นกำลังเขาก็มีขายสำหรับฉางฟ้าใครสนใจก็ติดต่อเอาเองครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับถ้าอยากเห็นผมทดสอบรถก็ ลองไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ผมก็ได้ว่าเออพี่บอยเผื่อเขาจะจ้างผมไม่ไปทดสอบประสิทธิภาพของตัวรถกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า